นี่คือเรื่องราว ที่เริ่มต้นมาจากความพ่ายแพ้
อืม
เริ่มโปรแกรมเรชิป ศัตรูคือจอเวทโซโลมอน
ไอ้นั่นมันประตูเหรอ
ตรวจพบความร้อน
มนุษย์ที่ได้รับปาฏิหาริย์จากพระเจ้าโดยตรง โซโลมอนใช่ Servant จริงๆงั้นเหรอ
ทำไมถึงยังสู้ พวกเจ้า ไปเห็นสิ่งใดมากัน master คนสุดท้ายของมนุษย์เอ๋ย
อ้าวเงยหน้าขึ้นเถิด นี่เป็น เรื่องราวการกอบกู้อนาคตที่มี พวกเรากับท่านช่วยกันไม่ใช่หรือ
เธอนะ เธอปรารถนาสิ่งใดอยู่อย่างนั้นเหรอ
จนถึงตอนนี้ทุกคนก็ทำมันมาอย่างเต็มที่ทำในสิ่งที่มีแค่ตัวเองเท่านั้นที่ทำได้ เพราะงั้นผมเอง ก็จะพยายามให้ถึงที่สุดครับ
ทางเลือกนี้นะ เป็นสิ่งที่เธอกับมาชูให้กับฉัน
รุ่นพี่คะ ช่วยจับมือฉันอีกครั้งจะได้หรือเปล่าคะ
แน่นอน
ลำแสงเอ๋ยจงส่องประกายบัลลังก์นี้ เริ่มมหากรรมอันยิ่งใหญ่นี้ได้
แม้ชีวิตของฉันจะหายไปในพริบตาเดียวก็ตาม แต่ว่าฉันอยากจะเห็นอนาคต แม้จะแค่วินาทีเดียวก็ยังดีค่ะ
นามของข้าคือฟูจิมารุ ริสกะ ผู้ช่วยมวลมนุษยชาติ ข้ามาอยู่ที่นี่แทนมวลมนุษย์ทั้งมวล ข้าคือ master แห่งคาลเดีย
Fate Grand Order บทโซโลมอน วิหารแห่งกาลเวลา เร็วๆนี้ ให้เสียงภาษาไทยโดย
ชิกเก็ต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 